อันนี้เป็นรากตำลึงนะคะเพื่อนๆ ที่อ้อปลูกในกระถางเพื่อเก็บรากโดยเฉพาะ อันนี้ก็คือเริ่มเก็บรากกันแล้ว มันก็จะมาเป็นรากลักษณะอย่างนี้นะคะ เขย่ารากออกก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ ลองถอนตัวนี้ดูนิด อืม เสร็จแล้วเมื่อมันได้มาเป็นรากหัวหัวในลักษณะอย่างนี้ อ้อก็จะนำไปล้างทำความสะอาด เมื่อล้างทำความสะอาด อ้อก็จะได้รากตำลึงประมาณในถาดนี้ อ้อล้างแล้วตากยกหัวเลยนะคะเพื่อน ใครที่ใครสนใจอยากจะได้รากตำลึงนะคะ ก็ทักถามกันเข้ามาที่อ้อนะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า นะคะเพื่อนตากให้แห้งเป็นรากๆอย่างนี้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ